ฮัลโหล
ฮะ
สกาย
ใคร ฮัลโหล
ฮัลโหลสกาย
ฮะนานี้เหรอ
คุณสกายได้ยินไหมเนี่ย
โยนทิ้งป่ะ
ไอ้สกาย
อะไร
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินแล้ว
ฟังให้ชัด
นี่ก็ฟังอยู่เว้ย
ว่าไงนะ
เอาให้พูดอะไรวะ
รักนะเว้ย
รักเหมือนกันนะเว้ย รักนะเว้ย
รักเหมือนกันแหละเว้ย
ว่าไงครับ
โหโทรไปก็ไม่รับ รอตั้งนานแหมอยากให้กูต้องนับนะ
แล้วคุณมีอะไรป้า
มีดิรอตั้งนาน
เดี๋ยวโทรเองไม่ต้องมาตาม
กูขอพูดตรงนี้แล้วกันแต่พูดอ้อมค้อมไม่ชักรำคาญที่กูพูดเนี่ยกูทำมันไม่โก้อย่าไปโยกยักไม่ใช่ควายไม่ใช่โง่หรือไม่ชอบหรือไม่ชอบหรือไม่โถมาเลยรีบรับหรือไม่นอนกับไอ้โบ้หรอก
พูดอะไรไม่รู้พูดเร็วชิบหายทำยังกับว่าใครตายกูไม่รับสายแค่นี้บางทีก็อยากจะตีใจหัวอก
อะไรอะ
อะไรอะฮะ ทำไมอะ
ทำไมอะ โอ้ยเอาไงอะ
เอาไงอะ
แล้วไม่อะ
เราไม่อะ
ยังไงอะยังไงอะ
ยังไงยังไงยังไงฟังให้ชัด
นี่ก็ฟังอยู่ครับ
ว่าไงนะเอ้าให้พูดอะไรอะวะ
เอาไว้
รักเหมือนกันนะเว้ย รักนะเว้ย
รักนะเว้ย เคยอย่างนี้ได้ข่าวอะ
รักจริง
ยังไม่ได้ยิน
จ้ารักจริงๆอยากเขาเป็นไม่ได้ไง
ว่าไงนะ
บอกมารักอีกเนี่ยเลย
อะไรอะ
อะไรอะ
ทำไมอะ โอ้ยเอาไงอะ
ไงอะ
แล้วไงอะ
ทำไมอะ
ยังไงอะ
ยังไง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 
ฟังให้ชัด นี่ก็ฟังอยู่ครับ ว่าไงนะ
เอาให้พูดอะไรอะวะ
รักนะเว้ย
รักพวกคุณนะเว้ย
รักนะเว้ย รักพวกคุณนะเว้ย
รักนะเว้ย รักพวกคุณนะเว้ย